ผู้ใดมีรูปหลุดปริมาณส่งให้นี้ด้วยเด้อพี่น้อง
บ่มีดอก
มี
บ่มีดอก
มีอยู่บ่ปอ
มี
นี่
ไม่ปอ
แต่ลบแล้ว
เออเห็นไหมเขาลบแล้ว
เขาส่งให้นี้ลุยแล้วเขาจะลบ
ช่างแต่งหน้าพี่อาร์ฟินแลนด์เขาไม่กล้าเบาแกงหรอก
เออโอเคโอเค
อย่าง
อย่ามาเขี่ยกันแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุคน
ไปจอดตรงนี้ก่อนล่ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เมืองเลยฮะเหรียญอำเภอภูหลวงบ่
แม่นจ้ะ
บ้านอีหยังเกาะ
บ้านห้วยสีเสียด
ห้วย
ล่าสุดเวทีเตะตังซานสุดท้ายบ่ได้มันเป็นภูเขามันเอียงมาคือ
เอาหรอ
เอา สั้นสามตังบ่ได้
ก็เลยว่า
หรือว่าหม่องกลาง
อาจจะ อันนาสุดนะ
ก็แค่สองสั้นบ่พ่อ
มีสองสั้นบ่บาม
บาสังสรรค์ตัวเพราะว่า มันเอียงไหมมันเป็นพื้นเอียง แบบเป็นภูเขา
ก็เต็มซ้ำแล้ว
รถขึ้นเกือบบ่ได้ว่าสั่นเป็นว่ามันสูงแฮง
โอ้ยรถเท่าสิไปขึ้นได้บ่นี่
รถเท่าไหร่อยู่ตอนรถเครื่องเสียงมันรถเก่าไง
ค่ะพี่น้องมื้อนี้เราจะไปล่ำเมืองเลยภูหลวงบ้านห้วยแต่ว่าได้ยินข่าวว่าบ้านนี่ เขาเจ้าจ้างหมอลำหมู่ดีเด้
คนเยอะแน่เลยงานฟรีไหมเนี่ยนุชซี่
งานฟรีหมด
วู้ย บ่ต้องพลาด
งานฟรีมื้อแลงนี่แบบว่าคนน่าจะเยอะมากนะคะ
บ่ต้องน่าจะดอกไม้โดด
ตั้งแต่งานบัตรจังหลายเนาะ
มื้อนี้วันอาทิตย์วันบ่
แม่น
เว้ยมื้อนี้วันอาทิตย์ครับก็จะหยุดงาน
เจอกันนะคะที่เมืองเลย ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้อง
เมืองเลยบ่เคยยอมแพ้
มา ไปธุระมากับแม่ปอ
ไปธุระมาเมื่อกี้เกือบอันถือเข้าแม่ยุ้ย
ไปธุระ แม่ว่าท่านแล้ว
แม่ยุ้ยสิขึ้นรถ เสือกใส่หน้ามาหันเลยล่ะพี่น้องเกือบได้โม่หน้าไหม
อีหยังคือว่าบ่ทันนูซี่
อะ
คือเขียว
ว่าท่านแล้วพ่อบอกแล้วว่าพ่อเจ้าไปเสริมสวย
อ้าว ก็ไปทำธุระ
เอาไปทำธุระไง
พาแม่ยุ้ยไป
ก็พูดค่ะ
ว่าถ้าไปอยู่ไปจะฟ้องประเทศบ่แม่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
สาธุเด้อปอเด้อ
เขียนดู
แม่ยุ้ยนอนมื้อวานมื้อคืนนี่นอนหลับดีดี ผู้ชายอุ๊ย
<laughs> ปอแล้วหนึ่ง
โอ๊ยกะเทยนั่นล่ะมาควักฉัน นี่แหละถ้ามันได้อยู่นำกัน ข้างคู่ใบออกเลย อุ๊ยปากสวยจังเลยแม
ทางคู่ใบหรือเปล่าแม่
เอาทาลิปไง
่
ข้างคูบวม
สีส้ม
อุ๊ยอุ๊ยอวบอิ่มมากเมื่อกี้ยังไม่ได้ทาเนาะตอนนี้ทา
เดี๋ยวเบิ่งไปแล้ว
เมื่อกี้ยังไม่ได้ทา
แล้วแบบ
อย่างบท
ปากจะคือใหญ่แท้
สวยมากเลย พี่น้องพากันสินอนรถเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเลาอั่นผ่านสนามรบมาแต่กรุงเทพเลาบ่ไหวเลาว่า มันยอกเลาขย้อน
เธอมันหยอกฉันจนฉันหักเพิ่นว่าจะนอนบ่ได้เลย
ขึ้นบ่
แต่ว่าถ้ากินใหม่ๆมานอนนอนบ่ได้อีหลี
เอามื้อนั้นเมื่อยไงเปิดตัวน่ะกินข้าวหลายอีหลีพากันทุกคนเลยกินข้าวแบบอิ่มแบบเมื่อยนะเราก็มานอนมันก็ยอกยอกอีหลี
ยอก
ยอกจนน้ำออกแล้วว่ะ
เอียเลยล่ะมันจะเอียออกมานะ
อืม
เอียคือเด็กน้อยนี่
ก็เลยแม่ยุ้ยกับแม่ปอก็เลยนอนข้างหลัง
พระพากับพยาบาลนางมา แล้วก็มีน้ำอ้อยคนหนึ่ง
น้ำอ้อยสด
วันนี้น้ำอ้อยขึ้นร้อง ขึ้นเตยบ่แม่แต่งตัวให้
เออ
ไม่ค่ะ
ฮะ ทำไม
หนูเขิน
เขินทำไมเราขึ้นไปฟ้อนเฉย
เขินทำไม อืม
ยังบ่
ๆแม่จะพาขึ้นไปไหม
พี่บิ๊กบอกให้ขึ้นอยู่ ชุดตั้งเยอะแยะ
ขึ้นไหม
ขึ้นเลย
แต่งตัวสวยๆขึ้นไปฟ้อนเราไม่ได้ร้องเพลงนี้นะ
อืม
ไปไหม
ไปกับแม่โบ
อะไรนะ
ไปกับแม่โบ
ขึ้นไปกับแม่ปอ
เอ้าแต่แม่ขึ้นเออแม่ก็ไปยืนอยู่ข้างหลังน้ำอ้อยไง
บ่ บ่ได้จะได้เราเห็นจ้ะ
เอียง
อุ้ยแล้วถ่ายรูปเฮา
โลกระบะ
หนูเห็นอยู่อย่างเงี้ย
เช็คก่อนนะ แป๊บนึง
จริงๆเราดูกับแม่ปอ
พยาบาล พยาบาลแข่งตะมูเด้อ
บ้าเหรอฉันเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเธอเบิ่งว่าปากสวยบอ
ค่ะ
ลูกในบ้านจะท้องฟินแลนด์เห็นหรือบ่
บอบ่หันเบิง พยาบาลแข่งหมูดีดีเด้อว่าหันกับกดบอสตีฉันโอ้ย
โอ้ย
พยาบาล
มันก็สวยอยู่นะมันแหลมดี
แต่มุมเสยมันแบบว่าเป็นหนานผักแห้งแสง
<laughs> เขาบ่ได้เบิ่งปากเลยล่ะเขาเบิ่งหนวดฉันพุ่น
เออเขาเบิ่งหนวด
ส่วน
แล้วรูปนี้อยู่
โอ้ย <laughs> พยาบาล
หนู
เบิ่งพี่น้องพยาบาลแกงหมูเด้อ
ได้ในสุดก็บ่ได้ว่าอันผอมเลยในกลุ่มปิดก็ว่าได้ผอมเลย แต่ว่าอันบ่ได้โฟกัสนี่ได้ไหมน้องโฟกัสนี่ วงปากนี่
มาเขาไม่ได้โฟปากกัดเขาโฟกัดข้างซะแล้วนั่น
เนียง
พยาบาลนี่สายจอมแกงหมูเด้อพี่น้อง
นี่ดิ
ผู้ใดไม่รูปหลุดพยาบาลส่งให้นิลุยนะเด้อ หมุยกำแพงแท่งใจ
กำแพง กำแพงสูงป่ะพี่น้อง สูงข้างสูงเนี่ยปีนกันไปได้เนี่ยมันสูงปีนไปได้รุ่นนี้
ได้แล้วเนาะ2 เมตร โตจากพื้นท้องทางขึ้นไปนะ2 เมตร
เนี่ยแต่บานาเป็นข้าง
ถ้ามันกระท่วม
จาก
หลัง
หัวเรา
อันนั้นลงมาอีกบ่นับทั้งลุมบ่นับชั้นแรก
บานา แมนถ้า รุมมาถือว่า มันเป็นฐานนะซื้อ
แม่นเพิ่นถามฉันละมื้อนั้นที่ว่าฉันไปถ่ายคลิปน่ะนะที่ว่าฉันไปซ้อมเด็กหน่อยที่ว่าฉันมาตกรุงเทพมือพวกเธอเฮ็ดหนังนั่น แล้วถามมาเสียว2 เมตรหรือ2 เมตร50ฉันก็เลยว่า2 เมตรก็พอเพราะว่า ฐานเก่านั่นที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมามันก็สูงแล้วนะ แต่2 เมตร50มันสิสูงโพด
กระท่วมหัวเฮา ถ้า 2เมตรกระท่วม
โอ้ย2 เมตรก็ท่วม
กระท่วมบ่หลายไง
ผู้ใดมีรูปหลุดปริมาณส่งให้นี่ด้วยเด้อพี่น้อง
บ่มีดอก บ่มีดอก
มีอยู่บ่ปอ
นี่
นี่
ไม่ปอ
ไปลบแล้ว
เออเห็นไหมเขาลบแล้ว
เขาส่งให้นี่ด้วยแล้วเขาจะลบ
ช่างแต่งหน้าพี่อาร์ตฟินแลนด์เขาไม่กล้าเบาแกงหรอก
เออโอเคโอเค
อย่าง
อย่ามาเขี่ยกันแม่
เดี๋ยวตอนนี้ยังเห็นยังไม่ได้อยู่เพราะที่ได้น้ำหอมไป
เออไม่ได้หรอก นี่เจ้าของแบรนด์นาริตานะแม่ยุ้ย เขาดูดีทุกมุมอยู่แล้วยังไงมุมไหนเขาก็ดูดี
ค่ะ
เขาขายเพราะเขามีผลิตภัณฑ์ที่ดี
ค่ะ
<laughs> เพราะไม่พักก็ไปดูในห้องน้ำ
แกงงูสิแกงขึ้นนี่ดอกพี่น้อง
นิ้วเขาสุดฤทธิ์
แม่
<laughs> คือข้างแถนุซี
คือยังข้างกูใบแท้แลบลิ้นกัน
บ่บ่ได้ทายมือแล้วเนาะ
บ่ได้คือข้างกูใบเลยหนู
คือยัง
คืออันนั้นนะ พระบิดา
มันมีอย่างหนึ่งคนอินเดียที่เรียกว่าแลบลิ้นไหม อย่างเขาเอื้อนพระอย่าง
พระอย่างเฮือนแลบลิ้นปอ
ฉันยานยัน
ถ้าแบบเล่นจริง
อันเป็นผู้ยิ่งแหมของอินเดียนะที่ว่าแลบลิ้นตายเรื่อง
โอ้ฉันไม่รู้
กาลี
ๆฮะ
กาลี อะไรอะ
ยังกาลี
อะไรอะ
เจ้าแม่อะไรเนี่ย
อันนี้เจ้าแม่ปางนั่นนี่นาเนี่ยเจ้าแม่ปางนั่นนี่
เจ้าแม่ยังก็
ฮะ เจ้าแม่กาลีบอก
เออ
มันบอก
แม่น
เห็นไหมตัวม่วง
ตัวม่วงๆแลบลิ้นแบบน่ากลัวน่ากลัวน่ะแล้วนางก็ถือมีด
เออหลายๆมือนี่แบบ
เออแล้วก็ลอยได้ด้วยนะ
แล้วก็ลอยได้ด้วย เจ้าบ่าอะไรลุยไปสีดนมหมูกมาก
บ่ได้สีดหมวกเป็นบ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วชาเขียวชาเขียว นะฮะตอนนี้ก็รอแพรพราวแพรพราวมาแล้วพี่น้องแพรพราวมาแล้ว น้องเอก็มาแล้วนะขอบคุณค่ะ
สาวติดนี่
แม่ปอบริษัทน้ำอ้อยแม่ปอนั่งชาเขียวกันบอก
มาแล้วพี่น้องแพรพราว
อย่างละลุย
สามขีด
เดี๋ยวเหลืองานแต่งหน้าอีก
เออต้องแบบห่วงอยู่พี่
แม่เนี่ย แต่ทุกอย่างก่อน
พี่เอ็มมันมีอันนั้นบอก ลูกชิ้นอันน้อยๆที่เขากินมื้อนั้นมีบอก
อันนี้คือถอดไม่เป็นถอดบ่
ลูกชิ้นมื้อน้อยๆที่เขากินมื้อนั้นนะ
มาล่าลัด
ลูกชิ้นที่บ่มี
แบบพี่นี่หนารถตันอยู่พี่
ไม่เยอะใช่ไหม
นี่หน่อยจริง
บอเดี๋ยวเจียนกัน
มันจะย้อนลงมา
มันจะขยับ
ฉันสวยบ่แพ้วเผา
อ่ะข้างหน้า
ฉันสวยบ่แพ้วเผา
บ่แบ่งไว้ ก็เลยดึงออกอันใหม่ออกแล้ว
นี่
โอ้ตัดข้อจะคอ
แพ้วเผา ฉันสวยอยู่บ่
พี่ป้อน อ๋อที่ปากโบไว้ทางแขก
สวยเนาะ
น้องขังคุ
น้องกันกู บ่ก็เลย
เบอร์ข้างน้องข้างโคก ข้างโคกใบ
การคกไฟซะกันอยู่เปล่าปัน
คือสิโบไว้ทางแถบปากกันนะ ที่บอกไปเพื่อสิ่งนี้บ่
อืม
อ๋อ
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย
สิมากูยิ่งหยังล่ะ
ผู้หญิงเนาะ
ขอถาม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะคะเจอกันที่เมืองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จริงไหม
เรื่องแกงงูตรงยกกันเป็นพยาบาลที่หนึ่งเอียง
ตีนหนีไปไหมล่ะ
ตีนหนีไป มันสีความลม
เมื่อไหร่สดหรือยังนะ
ถ่ายคลิปจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วเดินทางก่อนนะคะ
งุ้ยสวยค่ะ
ว้า